สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เคอาร์ ครับผม Story นะคะ นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ แม่กวางนะคะ พาทุกคนและน้อง เคอาร์ มาอยู่ที่โรงเรียนราชมนตรีนะคะ โรงเรียนของน้อง เคอาร์ นะคะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนของน้อง เคอาร์ นะคะ มีการจัดงาน christmas นะคะ ประกวดหนูน้อยซานต้าแซนตี้นะคะ น้อง เคอาร์ นะคะ ก็ได้มาร่วมประกวดด้วยนะคะ ในวันนี้นะ นี่น้อง เคอาร์ เป็นต้น christmas นะคะ แต่วันนี้นะคะทุกคนก็มีเรื่องน่าเศร้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่พ่อโอ๊ตไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่าพ่อโอ๊ตนะคะทำการผ่าตัดนิ้วอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็น้อง เคอาร์ นะคะ เลยบอกว่าเดี๋ยวน้อง เคอาร์ จะนำถ้วยรางวัลนะคะ ไปฝากพ่อโอ๊ตที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้พ่อโอ๊ตนะ ได้หายจากอาการเจ็บป่วยเร็วๆนะคะ ให้พ่อได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะคะ จะนำถ้วยรางวัลไปฝากพ่อที่โรงพยาบาลนะคะ ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง เคอาร์ ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ น้อง เคอาร์ นะคะ ต้น christmas น้อยของเรานะ ร่วมประกวดวันนี้ด้วยนะคะ น้อง เคอาร์ สู้ไหมครับ สู้ไหมลูก เราจะเอาอะไรไปฝากคุณพ่อที่โรงพยาบาลครับ
เราจะเอาถ้วยไปฝากคุณพ่อ
เราจะเอาถ้วยไปฝากคุณพ่อนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นน้องๆที่ร่วมเข้าประกวดนะคะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งอยากฟังต่อไหม
อันนี้เป็นเวทีนะคะเดี๋ยวเรานะคะ ไปรับชมกิจกรรมในวันนี้กันเลยนะคะ ทุกคน
ไปไหนต่อ ลอยขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่พระองค์จะลอยขึ้นไปบนฟ้า พระองค์บอกว่า ผู้ชายนั่งลงครับผม ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้ก็เป็นการแสดงโชว์นะคะของเพื่อนๆนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลนะคะ อนุบาล 1 และอนุบาล 2 นะคะ จะเป็นหนูน้อยนะคะที่ร่วมเข้าประกวดนะคะ ในวัน christmas วันนี้ที่โรงเรียนนะคะ นี่น้อง เคอา นะคะต้น christmas น้อยของเราแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ร่วมเข้าประกวดนะคะ มาต่อแถวนะคะ เพื่อจะเดิน finale นะคะ รอบแรกนะคะ นี่น้อง เคอา นะ มาแล้วค่ะต้น christmas น้อยของเรานะคะ จริงๆแล้วนะแม่กวางอ่ะเตรียมขนมอมยิ้มนะคะ ของกินอยู่ในตะกร้านี้มากมายเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูไม่ให้โปรยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าโปรยปุ๊บเนี่ยพี่ๆที่นั่งอยู่นะคะ จะลุกเฮกันขึ้นมานะคะ จะไม่เป็นระเบียบนะคะ เราก็เลยไม่ได้แจกนะคะ เป็นในระดับชั้นของอนุบาลนะคะ ก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ รายงานตัวนะคะ รายงานชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในชั้นอนุบาลนะคะ ก็ การตัดสินนะคะ เขาจะตัดสินเป็นลำดับนะคะ อันนี้อนุบาลก็จะมีเท่านี้นะคะ เท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็จะตัดสินนะคะ 1 2 และ 3 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเด็กๆตอบคำถามกันนะคะ
You okay, everyone, big hand. โอเค ถ้านักเรียนเงียบนะคะ นักเรียนจะได้ยินเสียงของน้องๆนะคะ แนะนำตัว I love you. เชอเบล I love you. ใครเชียร์เชอเบล Big hand. Okay, next person. Are you ready? Okay, today is look beautiful so much. What's your name?
Hello, my name is กมลธิดาคงโคตร Nickname พี่ชา
Are you ready?
Okay, what's your name?
Hello everyone. My name is Parawat
OPP. Okay, today you look so cute. Okay. Oh wow. Hello, boys. You ready? Okay. What's your name?
Hello, my name is Napat Kamsunan. My nickname KR. I am 6 years old. Come from London School. I love you.
I love you too. Everyone, big hand. Okay, next person. Okay, hello, boy. Are you ready? What's your name?
Hello, my name is Hello, my nickname is Titan. I love you.
Okay, bye.
Thank you.
Okay, thank you. Okay, next. Are you ready? What's your name?
Hello everybody. My name is Toki. My nickname is Toki. I love you so much.
I love you so much. Okay, thank you, baby. Everyone, big hand for Kindergarten. Okay, bye bye. You say bye bye. Okay, let's go relax. Okay, thank you, student. Okay, let's go. Let's go.
Let's go. Thank you. Thank you, KG students. Okay.
Version of you จงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด Thank you.
Okay, everyone, big hand. Thank you, student. Let's do relax. Okay, let's go. Come on.
Thank you เปิด
My name is นัฐกิจอรุณกาญจนารัตน์ I from ประถม 6/4. Beautiful, yes. Beautiful, yes. No menstruation สวย รวย ไม่มีประจำเดือนค่ะ
Okay, thank you, student. Okay, let's relax.
I'm from มัธยม 1/1. My motto is I was born to stand out.
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอเพื่อนๆและพี่ๆนะคะ เดินอีกหนึ่งรอบนะคะ น้องเคอานะคะ ก็เต้นโชว์สเต็ปอยู่บนเวทีคนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมผลการตัดสินกันนะคะ ว่าวันนี้น้องเคอานะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลที่1นะคะ ไปฝากคุณพ่อที่โรงพยาบาลหรือเปล่านะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
For 24 ชนิสรากลั่นสิริประถม 5/2.
อง ที่สามก่อนนะที่สามก่อนนะ โบ พี่เดาที่สามก่อนนะลูกโอเค ชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ ขอเพลงหน่อยลูกขอเพลงหน่อย เต้นต่อไหมเต้นต่อไหมเต้นต่อไหมเต้นไปด่าเต้นไปเต้นไป ชนะเลิศอันดับที่สามอันดับอนุบาล1ถึง2ที่สามได้แก่กมลธิดาพรหมโคตร KG1/3 ใครชื่อกมลธิดาลูก
กมลธิดา
ไปค่ะมัวแต่เต้นค่ะลูกไปไปไป ไปไหนลูกไปไหนไปไหนหาพอก่อน โอเคค่ะ
Y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando.
ชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
Esta fiesta no tiene fin.
วริศลาภูมิ KG1/2
Sí, que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin.
หาพอลูก
Botellas para arriba, sí.
ขอบคุณค่ะ
Le bouger la tête.
และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคุณครูประจำชั้นอยู่ไหมคะครูประจำชั้นอยู่ไหม เดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกับนักเรียนนะคะนภัสคายสูงเนิน KG2/1 คุณครูผู้ครูส่งเข้าประกวดคนไหนเอ่ยมีไหมมีไหม KG2/1 มีไหมลูกมีไหมคุณครูอยู่ไหนคะ อ๋อคุณครูพาเพื่อนไปทานข้าว ถ่ายรูปกับท่านผู้อำนวยการก่อน โอเค ถ่ายรูปกับน้องอนุบาลก่อน
วันนี้นะคะน้อง KR นะคะก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะน้อง KR ได้ทำ ตามสัญญาที่สัญญาไว้กับพ่อโอ๊ตแล้วนะคะ ว่าจะเอารางวัลที่1นะคะไปฝากพ่อโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อไปกันนะคะ แม่กวางจะพาน้อง KR ไปเยี่ยมพ่อโอ๊ตที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ใส่ชุดนี้นะคะ พร้อมถือถ้วยใบนี้นะคะ ไปเยี่ยมพ่อโอ๊ตที่โรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจน้อง KR ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ